McNally Guitar กีตาร์ตัวนี้สุดพิเศษมากๆนะครับ คนที่กำลังมองหากีตาร์ High End Boutique Premium นะครับ ต้องดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมซินครับ จากร้าน CinGuitars นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกีตาร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่คือกีตาร์แบรนด์ McNally ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับ High End จากประเทศไอร์แลนด์นะครับ ซึ่งเป็นประเทศเดียวกับที่ผลิตกีตาร์ Lowden นะครับ McNally เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่างคนเดียวนะครับ ที่ผลิตกีตาร์ด้วยตัวเองเพียงคนเดียวใน shop ของตัวเองนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นช่างเดี่ยวๆเลยนะครับ ที่ผลิตกีตาร์ทีละตัวทีละตัวออกมาขายนะครับ CinGuitars เราเองเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ McNally แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ นี่คือกีตาร์ไซส์ S ที่ต้องบอกว่าตัวเล็กน่ารักนะครับไซส์ S เนี่ยก็ย่อมาจาก small นะครับ ก็คือเป็นตัวทรงพูดง่ายๆว่าเป็นกีตาร์ทรง parlor นะครับ ที่เขาดีไซน์ shape ของรูปรูปทรงเนี่ยใหม่ในสไตล์แบบ McNally นะครับ โดยทำให้มันมีความแตกต่างกับกีตาร์ parlor ทั่วไปเล็กน้อยนะครับ บริเวณด้าน lower bow เนี่ยจะยาวกว่าทรง parlor นิดหน่อยนะครับทำให้บริเวณ low เนื้อเสียงใน low end เนี่ยมีความอิ่มมากขึ้นนะครับ ในตัวนี้นะครับสเปคมาพร้อมกับไม้หน้าซีด้านะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ให้เสียงโทนสดใสแล้วก็มีความมีประกายที่ดีนะครับ มาพร้อมกับตัวไม้หลัง ผมยังไม่เฉลยนะครับ สวยมากๆนะครับ นี่คือสุดพิเศษของกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับ เรามาดู detail ในรายละเอียดกันนะครับ ตัวบริเวณ purfling นะครับ เป็น abalone ที่เขาเรียกว่า abalone แบบ คัดเกรดพิเศษนะครับ มีโทนที่ออกเป็นโทนสีฟ้า โทนสีม่วง โทนสีเขียวนะครับ ปกติถ้าเป็น abalone ที่เป็นเราเห็นคุ้นตาทั่วไปเนี่ยจะหนักเป็นโทนสีเขียวนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็น abalone ที่แบบทั่วๆไปพื้นๆนะครับ ในระดับกีตาร์ high-end เนี่ยเขาก็จะคัดเกรด abalone ที่มีโทนสีที่ให้ความสวยงามมากขึ้นนะครับ ถ้ามาดูใกล้ๆก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าจะมีสีที่มันสะท้อนเหลือบที่เป็นสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียวออกมาด้วยสวยงามนะครับ งานประกอบเนี้ยบมากนะครับ ตัว bridge ตัว bridge pin นะครับ เป็นไม้ ebony นะครับ bridge pin ก็เป็นไม้ ebony เช่นกันนะครับ มาพร้อมกับตัว fingerboard ที่เรียบง่ายนะครับ ได้ผมเข้าใจเอาเองว่า McNally เนี่ยน่าจะได้อิทธิพลจากกีตาร์ Lowden พอสมควรนะครับ เพราะว่าสังเกตว่า fingerboard ของ McNally Guitar นี่ก็จะไม่มี marker นะครับ ไม่มี dot ไม่มี inlay ในสไตล์แบบที่ Lowden เป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวไอตัว bridge นะครับ ก็มีบางส่วนเนี่ยเหมือนกับได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Lowden นะครับ ในส่วนของ headstock นะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ Celtic Knot นะครับ ซึ่งก็ มีคำว่า McNally นะครับอยู่บนหัวกีตาร์นะครับ พร้อมกับ tuner นะครับที่เป็นทรงไม้ ebony นะครับ งานทุก จุดทุกมุมนะครับ การประกอบเนี่ยปานีตเนียบมากจริงๆนะครับ ต้องบอกว่ากีตาร์ตัวเล็กตัวนี้เนี่ยให้โทนเสียงที่ผมเล่นแล้วอึ้งมากๆนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงกันดูนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมได้จับกีตาร์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่านะครับเนื้อเสียงเล่นครั้งแรกก่อนที่จะเข้ามาอัดรีวิวนี้นะฮะ ประทับใจมากนะครับ โน้ตของกีตาร์ McNally เนี่ยมีความคมชัด นะครับ แล้วก็เด้งสู้มือมากๆ เนื้อเสียงนี่มีประกายนะครับ แล้วก็มีความแน่นเต็มอิ่มนะครับ คนที่ชอบกีตาร์แบบเสียงมีคุณภาพสุดๆนะครับ ต้องบอกว่าเสียงมีคุณภาพสุดๆเนี่ย ตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ กีตาร์ไซส์นี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบกีตาร์ตัวเล็กกอดง่ายนะครับ ไว้อยู่บนตักเล่นสบายๆนะครับ แล้วก็เหลือเชื่อกว่านั้นคือกีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ไซส์เล็กแต่เสียงเหมือนกีตาร์ตัวใหญ่ นะครับเผลอๆเสียงอลังการกว่ากีตาร์ตัวใหญ่หลายยี่ห้อเลยนะครับ อยากให้ลองมาสัมผัสตัวนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า McNally เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาผลิตกีตาร์ครั้งหนึ่งทีละตัว เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาบางทีเป็นปีในการผลิตนะครับ กว่าเข้าคิวกว่าที่จะได้กีตาร์มาออกมาแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ CinGuitars เพิ่ง สั่งเข้ามาไม่กี่ตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีส่ง โอ เอ็ม ส่งอะไรก็ได้ขายไปนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปมาสัมผัสครั้งแรกเนี่ยโทรมาหาผมบอกว่าประทับใจมากๆเลยคือ ต้องเอาให้ได้นะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าใครมาจับมาสัมผัสกีตาร์ตัวนี้นะครับ ตัวไซส์ S ตัวที่อยู่บนตักผมเนี่ยอยากเอากลับบ้านไปก่อนแน่นอนนะครับ ไม้หลังตัวนี้เป็นสปอลพาดุกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นลายไม้ที่สวยงามมากเลย เกือบลืมเฉลยซะแล้วเมื่อกี้นะฮะ เป็นลายที่เห็น ตัวเส้นสีแดงเนี่ย ต้องบอก ว้าวจริงๆนะครับ ตรงกลางก็เป็นลาย คู่กันนะครับที่ตัดแบ่งออกมาเนี่ยดูแล้วมีเสน่ห์มากๆนะครับ เป็นกีตาร์ สิบสี่ fret นะครับ ปกติถ้าส่วนใหญ่กีตาร์ทรงเล็ก parlor เนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเจอ สิบสอง fret slot head ตัวนี้เป็น สิบสี่ fret นะครับ แล้วก็ solid head นะครับ นี่คือแบรนด์ที่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแบรนด์ดังนะครับ คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องแบรนด์แต่อยากได้กีตาร์คุณภาพสุดสูงนะครับ สะอึกเลยนะ พูดคุณภาพแบบ ติดเลยนะฮะ ติดเลยนะฮะ ก็ อยากให้มาดูที่นี่นะครับ มาดูที่ CinGuitars สาขาเดอะพรอมนาดนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ เสียง